สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องร้อยสูตรเลขฟรี การคำนวณนี้ขอสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ และทุกๆท่านที่เข้ามารับชม วันนี้นะคะ เรามีสูตรหลักหน่วยล่างมาแบ่งปันกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม เอาวันนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวคุยเรื่องคอมเมนต์นิดนึงนะคะ วันนี้นะคะผู้คำนวณนะคะ ก่อนเข้าจะมาอัดเทปนะคะ ผู้คำนวณก็เข้าไปดูคอมเมนต์นะคะ แล้วก็เห็นคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะคะ เขาคอมเมนต์มาน่ารักมากนะคะ คอมเมนต์ อ่า ผู้คำนวณนะคะ มักจะพูดคำว่า หนึ่งไลค์ของท่าน หนึ่งคอมเมนต์ของท่าน เป็นกำลังใจที่ดีให้กับผู้คำนวณเสมอ คอมเมนต์นี้นะคะ เขาคอมเมนต์มาบอกว่า ตัวเลขของทุกตัวเลขของผู้คำนวณเป็นกำลังใจที่ดีให้กับสมาชิกท่านนี้ ผู้คำนวณอ่านนะคะ อ่านแล้วยิ้มเลยขำเลยเห็นตัวเองเลยโอ้โห เหมือนเห็นเงาเลย เหมือนเห็นกระจกส่องตัวเองเลยนะคะ เขาคอมเมนต์มาน่ารักมากนะคะ ผู้คำนวณชอบมากเลยแบบ เออ เขาน่ารักอะนะคะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่มีคอมเมนต์เข้ามาทักทายกันนะคะ เช่นเดิมค่ะ หนึ่งไลค์ของท่าน หนึ่งคอมเมนต์ของท่านนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีให้กับผู้คำนวณเสมอนะคะ ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูง อ่ะเรามาอ่ะทำตัวเลขกันดีกว่านะคะ นอกเรื่องไปเยอะแล้ว หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกสามเท่ากับหก เราก็ใส่หกนะคะ หกบวกสองเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เราได้เลขเด่นล่างนะคะ หลักหน่วยล่างก็คือหก แปด และเก้า เลขที่ออกก็คือ เก้า แปด เพราะฉะนั้นหลักหน่วยล่างของเรา แปด มานะคะ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเจ็ดเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกเก้าเป็นสามสิบสี่ แล้วก็ใส่สี่นะคะ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกอีกหนึ่งเป็นเจ็ด เราได้เลขเด่นหลักหน่วยล่างนะคะ ก็คือ สี่ หก และเจ็ด เลขที่ออกก็คือ ห้า เจ็ด เพราะฉะนั้นหลักหน่วยล่างของเรา เจ็ด มานะคะ แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกสามเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกแปดเป็นยี่สิบเจ็ด แล้วก็ใส่เจ็ดนะคะ เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกอีกหนึ่งเป็นสิบเราก็ใส่ศูนย์ เราได้หลักหน่วยล่างนะคะก็คือ เจ็ด เก้าและศูนย์เลขที่ออกก็คือห้า เก้าเพราะฉะนั้นเก้าหลักหน่วยล่างของเรา มานะคะ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสามเป็นยี่สิบหนึ่ง ยี่สิบหนึ่งบวกห้าเป็นยี่สิบหกแล้วก็ใส่หกนะคะ หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เราได้หลักหน่วยล่างนะคะก็คือหก แปดและเก้า เลขที่ออกก็คือสาม แปดเพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะแปด หลักหน่วยล่างมานะคะ ห้าบวกห้าเท่ากับสิบ สิบบวกหนึ่งเท่ากับสิบหนึ่ง สิบหนึ่งบวกเก้าเท่ากับยี่สิบเราก็ใส่ศูนย์นะคะ ศูนย์บวกสองเป็นสอง สองบวกอีกหนึ่งเป็นสาม เราได้เลขหลักหน่วยล่างนะคะก็คือศูนย์ สองและสามเลขที่ออกก็คือสี่ ศูนย์เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะศูนย์ หลักหน่วยล่างมานะคะ สี่อ่ะตามโทษศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่ สี่บวกสองเท่ากับหกเราก็ใส่หกนะคะ หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เราได้เลขหลักหน่วยล่างนะคะก็คือหก แปดและเก้าเลขที่ออกก็คือสี่ หก เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะหก หลักหน่วยล่างมานะคะ เลขที่เราจะคำนวณต่อไปนี้นะคะจะเป็นของงวดวันที่หนึ่งธันวาคมพศหกสามนะคะ หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสาม สิบสามบวกสองเป็นสิบห้าเราก็ใส่ห้านะคะ ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด เรารอผลนะคะ ค่ะ เราได้เลขเด่นหลักหน่วยล่างประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคมพศหกสามนะคะก็คือห้า เจ็ดและแปด เขาจะมาให้เราเห็นหรือไม่ในเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะสองตัวล่างของเราต้องบอกก่อนนะคะ ว่าการทำเทปวิดีโอนี้ <coughs> ท่านโทษนะคะ เป็นความเชื่อความชอบส่วนบุคคล แล้วเรานำมาแบ่งปันกันสำหรับคนที่มีหัวใจเดียวกัน ท่านผู้ใดนะคะ ที่เข้ามารับชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ใช้สติไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้ สูตรทุกสูตรนะคะ ที่เราได้มาได้มาจากสถิตินะคะ ที่เขาออกมาแล้ว แล้วเรามาทำเป็นสูตรย่อมถูกเสมอ แต่เขาจะเดินต่อไปข้างหน้าได้หรือไม่นั้นนะคะ เราต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ ในวันที่หนึ่งธันวาคมพศหกสามนี้ ถ้าเทปวิดีโอนี้นะคะ ผู้คำนวณนะคะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดพลั้งไปประการใดนะคะ ไม่เป็นที่ถูกใจท่าน ต้องขอประทานอภัยทุกๆท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะคะะเดี๋ยวเรามาจดสูตรกันนะคะ สูตรนะคะ เราจะใช้หลักสิบบน บวกด้วยหลักสิบบน บวกด้วยหลักหน่วยบน และบวกด้วยหลักร้อยหลังครั้งที่หนึ่งเท่ากับ x ตัวที่หนึ่ง ได้เท่าไหร่นะคะ บวกสองเท่ากับ x ตัวที่สอง และบวกอีกหนึ่งเท่ากับ x ตัวที่สาม เดี๋ยวเรามาดูสูตรกันนะคะ หลักสิบบนนะคะก็คือเลขหกนะคะเราบวกสองครั้ง แล้วบวกด้วยหลักหน่วยบนก็คือเลขหนึ่งนะคะ แล้วบวกด้วยร้อยหลังครั้งที่หนึ่งก็คือเลขสองเป็นที่มาของหก หก หนึ่ง สอง <coughs> ท่านผู้ใดนะคะที่จะจดสูตรนะคะ แคปหน้าจอได้นะคะ แคปหน้าจอเลยนะคะ ท่านจะได้สะดวกกับการที่เวลาท่านเอาไปทำดูนะคะ จะได้ขยายนะคะ จะได้เห็นเห็น ตามตามถนัดที่เราต้องการได้เลยนะคะ ค่ะ ท่านผู้ใดนะคะที่ได้สูตรแล้วนะคะ มีเวลาว่าง ก็ลองทำดูนะคะ ลองนั่งทำดูว่าผู้คำนวณนั้นนำตัวเลขมาถูกต้องตามตำแหน่งที่บอกไว้หรือไม่นะคะ ผิดถูกอย่างไรนะคะ ท้วงติงเข้ามาได้ ค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมจนถึงวินาทีนี้ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดี รับทรัพย์กันทั่วหน้าในวันที่หนึ่งธันวาคม พศหกสามนี้ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ แล้วเราได้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ